It's one small step for man.
ดองคลิปนี้ไว้หลายวันเลยนะคะ กว่าจะมาลงกันได้ สวัสดีวันเสาร์นะคะ วันนี้เพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันบ้าง เดือนนี้เป็นเดือนของจะเข้าเดือนเมษาบรรยากาศที่เห็นจะเป็นแถวอ่างบางพระนะคะ และนี่ก็คือสถานที่ที่เรามาฝึกขับรถ เป็นลานดินไม่กว้างมาก มีคนแนะนำมาให้มาตรงนี้ บรรยากาศวันนี้ก็ดีเลยไม่มีแดดด้วย แต่ว่าตามที่ดินเนี้ยเขาจะมีน้ำหน่อยๆ อันนี้จะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถจะเป็นการรวมคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ ใครอยากจะไปหัดขับรถพร้อมกันมาดูด้วยกันเลยค่ะ
คลิปนี้จะมาหัดขับรถนะคะ แถวอ่างบางพระที่จังหวัดชลบุรีกัน
อ่ะ
ตอนแรกว่าจะขับใกล้บ้านแต่ว่าใกล้ๆบ้านลานที่เคยเป็นลานกว้างๆเขาทำเป็นลานตู้หมดแล้ว
เอาเลย go เข้าเกียร์ N เข้าเกียร์ D ถอยหลังมาแตะเบรกด้วยโอเค
ถ้าเกิดว่าแถวบางละมุงมีลานกว้างๆก็แนะนำกันมาได้เลยเด้อ
ถอยตัว
เพราะอีกนานกว่าจะเป็น ไม่ได้จับทุกวันแล้วก็ไม่ได้ขับทุกวันด้วยสำหรับรถคันนี้
เออปล่อยเบรกเลย เบิ่งควบคุมพวงมาลัยอย่างเดียวตอนเนี้ย ถ้ามันบ่ไป
เป็นการหัดขับที่มีการลุยน้ำด้วยนะคะ แบบว่าหัดขับตามถนนธรรมดาก็รถก็เยอะเนาะ แล้วสถานที่ก็คับแคบเกินไป เดี๋ยวจะไปเป็นภาระคนอื่น เพิ่งจะจับพวงมาลัยนะคะ อันนี้จำอะไรไม่ได้เลยนี่คือเกียร์ไหนเกียร์ถอยเกียร์ไหนคือคันเร่งอันไหนคืออันไหนคือจำไม่ได้เลย รู้แต่ว่าต้องขับไปข้างหน้าแค่นั้นเอง อีกใจนึงก็อยากหาแต่อีกใจนึงก็กลัวฝนตก วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่มีแดดเลย แถวนี้น่าจะมีสถานที่ตกปลาด้วยนะคะ เราเห็นคนตกปลา แล้วถ้าเป็นหน้าฝนคงจะขับมาไม่ได้ เพราะว่าตรงนี้น้ำน่าจะท่วมหมด
ตดแตกนะ <laughs> ครับไป อ่าลงเอาเลยอยากลงตรงไหน
หวังว่าคงจะไม่ยากเกินไปในการหัดขับ เพราะว่าคนอื่นก็ขับเป็นเนาะ เราก็น่าจะขับเป็นเหมือนกัน แต่จะมีจุดอยู่จุดหนึ่งก็คือหัวเข่า
ลงเอาเลยลงตรงกลางเลยก็ได้ไม่กลัว
เข่าชนกับตัวไอ้ตรงรถบ่อยมากเลย เราก็มีปัญหาด้านหัวเข่านะ กังวลอยู่แค่เรื่องเดียวเลย ถ้าเข่าโดนความเย็นนี้ไม่อยากจะเซดเลย แต่ถ้าเราขับเป็นแล้วก็คงจะน่าสนุก
ขยับเอานะ วันวัน ไปลงไปเลยไปเลย
อยากจะไปไหนหรือว่าไปเที่ยวหรือว่าไปจ่ายตลาดแบบซื้อของเยอะๆก็จะขับไปเองได้เลย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
เพราะทุกทีนี่จะใช้แต่มอเตอร์ไซค์ไปตลาดแต่ละทีนี่โอ้โหก็หอบเต็มทั้งสองข้าง
หันซ้ายมันยังไงแล้วขวากันไหน ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
แต่ถ้าขับรถใหญ่เป็นแล้วเวลาไปตลาดหรือว่าไปจ่ายตลาดซื้อของเข้าบ้านซื้อของกินของใช้ก็จะได้ง่ายขึ้น
อ๋อแตะเบรกก่อน แตะเบรกก่อน เลี้ยวซ้ายมันยังมันสิลงเหว แตะเบรกก่อนแตะเบรกก่อน เบิ่งเห็นอยู่บ่มันสิมันสิตรงไปนั่นน่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมดเดี๋ยว
คลิปนี้ไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยนะ
เปลี่ยนโหมดเป็น
แต่ว่าอยากเอามาลงไว้นะเผื่อสักวันหนึ่งถ้าเกิดว่าขับเป็นแล้วก็มาดูตัวเองย้อนมาดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง
เปลี่ยนโหมด เอาค่อยๆไปอย่าอย่าลงนั่นเด้อไปตรงกลางนี่ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆปล่อยเบรก
ทุกคนคิดว่าเราจะขับเป็นไหมคะ
ค่อยๆปล่อยเบรก
แล้วคิดว่ามันยากไหมสิไปต่อหรือเอาจังได้ดี
ค่อยๆปล่อยเบรกเอาไปเหยียบคันเร่งนำ